เอาตัวมา
อันนี้ part สองนะคะ part สองแป๊บเดียวเองแต่ถ้ามาดูตอนผ่านโอ้ยนี่เพื่อน คอนต่อไปเราจะ part สองนั้นเราจะไปเจอ map อีก map หนึ่งกัน เฮ้ย
รอดแล้ว
สวยหรูหรามาอย่างปี้
อันนี้เขาเรียกว่ารอดหรือแพ้วะ
เขาเรียกว่าผ่าน
ผ่านไม่ได้ผ่านค่ะ
เกม ยังไม่ผ่านค่ะ เกมสุดท้ายมันต้องมี part สองว่าแล้วมันมี part สอง อ๋อสู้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 อันนี้สู้อันนี้อันนี้สู้
เฮ้ยมันขอให้เกิดตรงนี้นะเว้ย ลงมาได้แล้ว
ลงไปเลยละกัน headshot เอา headshot เด็กที่เกิด
เฮ้ยต้องยิงใส่ขาด้วย
ควาย
ไอ้โมโม่เจ็บได้ปะ
headshot เด็กไม่เกิด
อุ้ยห้ามเจ็บ
headshot เด็กไม่เกิด
วะ
ต้องขับหัวทุบทุบ เด็ดแพ้มันเนาะ
อย่าค้าง เจ็บ
โอเค
ระเบิดระเบิดนะเว้ย
กูแล้วกูจะทำไง อ๋อระยะยาวจังวะ
อย่าไปยุ่งกับน้ำเปียกแล้วก็
อย่าไปยุ่งกับกริมเมมเช็ค โอ้ย
อะไร
โอ้ย
มึงเป็นไร
ไม่โดนน้ำกิมเมมเช็คแล้ว
ต้องวิ่งรอบๆเลยตอนตีของเธอต้องวิ่งรอบๆไปไหนอะ
อ๋อกูรู้แล้วกูทำไง กูวิ่งออก
แล้วตายก็เป็นเติม G-Man
ไอ้กูตายเพราะรีเซอร์ของ G-Man Toilet
ไม่มันไม่ได้ชื่อ G-Man มันชื่อ G เหลี่ยม เฮ้ยถ้าถ้ากูเติม
เหลี่ยมที่สุดใน community
ถ้ากูเติมปืนเนี่ย ล้านอ่ะถ้ากูเติม
ปืนใหญ่ต้องเติมเหรอ
ไม่แจก
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ต้องยิงขามันอ่ะ
ยิงหัวไม่ได้ เหลือแต่ขาสุดท้ายแล้ว
G-Man ฮะ
ขา
พูดว่าอะไรนะ
ขาสุดท้าย
โอ้ทำไมทำไมมึงโกงจังวะ
โกงก็เต็มไป
อ๋อกูเรียก คือมึงกูยิงกูยิงตรง
พอดี
กูยิงตรงกลางขามันอะ
อยาก
แตกอันนึง
แต่เรื่องเหรอ
เออกู
โอ้กูไม่ได้เหลือกูไม่ได้เหลือสองขาแล้ว
กูยิงตรงตรง กูยิงตรงระยะต่อกันอะกูยิงตรงต่อที่มันเป็นอันตรงกลางขามันอะ
เฮ้ยมันมันจะดีนะว่ายิง ขา ยิง
กูยิงตรงกูยิงตรงกลางแล้วมันเฮ้ยเฮ้ยเหลืออีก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 ขาเดียว
นี่ โอ้ยเหมือนกันเลย
เฮ้ยเหลืออีกสองขาสองขา ไม่โดน
เฮ้ยมันมัน ขาด้านหลังมันโกง
ทำไมวะ
อยู่ใกล้ๆมันไว้
กูเล็งขานั่นแหละ
โกงอ่ะ
โดนกูเปลี่ยนตำแหน่งก่อนแน่ ขอเล็งขามันไม่ระเบิดตุ้มก่อนนะ
ต้องเหยียบด้วยเหรอ
ฮะ
โกงอ่ะ
กูไปเหยียบบนตัวนี้เลยได้ไหมวะ อ้าวตายเฉย
ไอ้ตัวนี้มันโกงเว้ยมันต้องมีขาด้านหลังด้วย แล้วเราก็ยิงขาด้านหลัง
เออนิวห้าห้าเอ้ยไอหล่อถ้าเราไปยืนบนหัวมันได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมวะ จะกัดเราเหรอ
เป็นอะไรอ่ะโอ้น้ำน้ำกินเค้ก
เราต้องยาวๆกันต้อง
โอ้น้ำกินเค้กอีก
โอ้ขามึงเหรอฮะ มึงตายขาขาจัดการได้ยังอ่ะ โอ้ยเล็งไม่ได้ไม่มีชิปล็อกเกมกระจอกเกิน
เกมอย่างกากเลย
เอ้ยครั้งได้ขาหนึ่งแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยมือมันคุยแตกเหลือขาเดียว ตาย
กระโดด
ทีวีกูพังแล้ว
กระโดดตรงขาไม่ได้
เฮ้ยนิ้วกูเหลือขาเดียว
กูก็เหลือขาเดียว
เหลือเหลือเลือดเท่าไหร่ขาเดียวอะ เต็มปะ
เต็ม
กูเหลือกู
เฮ้ย แล้ว เดี๋ยวเราแตกได้ไง
โอ้ยิงไม่โดนโอ้โหยนี่ไม่ชอบเดินไม่ชอบติดตรงขา
กูยิงด้านหลังมันทีเดียวยิงขามันด้านหลังทีเดียวตายเลยซูมออกไกลๆแล้วพยายามเดินข้างมัน เอิม
เนี่ยมันจะติดอย่างนี้เว้ยมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยเนี่ยคนไม่คนตีน สร้างมาทำไมกูถามมึงสร้างมาทำไม ฮะ
กูยิงที่หลังมันตาย
กูยืนนิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีนี่เลือดมัน ว่าแล้วทำไม
ไม่ยิงตัวมันแล้วไง ไม่สนใจขา ก็ยิงขาก็ได้นะ ได้ โอ้ยออกนะรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ฮะ กูจัดการเองนะกูออกเลย ไอ้เชี่ยเกมมันโกงจริงเหรอ
ออกแล้วนะ
เอ้ยยิงรอบใต้นี้
กูให้กูให้รอบสุดท้ายนะ
เฮ้ยเลือดเลือดลด อ่ะ เลือดลดเลือดลดโอเค เอาเพื่อน ด้านล่าง
พักคน
กูยิงตรงใต้บัง
เกลียดเกมนี้โอ้ย
แล้วอย่าไปดูตรงนั้นนี่มันจะติด
กูโดนกิมมินเช็คแล้วคลิปนี้จะลิขสิทธิ์ไหมวะจบเลย
กูจะ
ผ่านแล
ผ่านแล้วมีแถมปืนระเบิดไปละ
้ว เฮ้ยดาวฟ้าบูมลงอะไรมา
เฮ้ยดาวฟ้าพูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนใหม่ไอจีเขาเออเล่นเครื่องเล่นดีกว่า
เล่นด้วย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 
เงี้ยว กูชอบอันนี้มากกว่าชิงช้าเหมือนที่กูเล่นที่กูเคยเล่นเติมสู่เด็กๆอุ้ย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 กูคือไอ้กูคือกูกู
กูเคยเด็กเร็วที่สุดในโลก
ไม่ สู่เด็กเล็กกูก็เคยทำแบบนี้ โคตรหวาดเสียวเลยอะ
เฮ้ยเราต้องเล่นเครื่องนี้กัน
ไปแล้ว
อืม
ไปเจอแบบถัดไปกันเลยเดี๋ยวไม่ดูใต้นี้นะครับ ต้องตายก่อนดิ เนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คนนี่มันกัน
ไหนอ่ะ
ไอ้บ้า เอ้ยมานี่มานี่ดิ
ไหน ไหนมึงลองดิ
มาตมาปิดปิดคลิปกันก่อน
ขอยไม่มี โอเคสำหรับคลิปนี้นะ
เร็ว เอ้ยใหม่กูก่อนสำหรับคลิปนี้ทีวีกับหล่อขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะเรามีโปรโมทหน่อยนะถ้าใครอยากเป็นชาวหล่อเท่แบบพวกเราเนี่ยก็ สามารถสมัครสมาชิกได้เลยเพียงแค่หกสิบห้าบาทเท่านั้น
มันไม่มีมันไม่มีครับ มันไม่มีครับ มันตอแหลไม่มี มึงไม่มี
แค่นี้เล่นเป็น
ถ้าใครอยากสมัครสมัครถ้าใครอยากมาสนับสนุนเราก็สามารถมาดูคลิปเรากันได้นะครับ แค่นี้คุณก็สนับสนุนเราแล้วเย
นะครับกดติดตาม กดติดตามให้ด้วยเย้
้ เย้ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ